ขอต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงกระต่ายเงาจันทร์ ช่องของคนหลงใหลความเผ็ดร้อนในจินตนาการจากตัวหนังสือ ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ถ้าไม่อยากพลาดนิยายฮอตๆของช่องเรานะคะ ริระเริง ตอนที่ 7 มลพิษเยอะเป็นบ้าเลย เสียงในหัวของคนยืนชงกาแฟอยู่ในแพนทรีสายตามอง PM 2.5 ลอยคุมเมืองอยู่ในอากาศ ลมหายใจปล่อยออกจากร่างจนไหลไหว มือจับช้อนคนกาแฟไปอย่างเชื่องช้าตามนิสัยอันคุ้นเคย ในเวลาไม่เร่งรีบ เธอมักปล่อยความคิดไปตามจินตนาการ และโลกจะหมุนช้าลงสำหรับเธอ อุ๊ย วันนี้ทีม A มีเวลามาชงกาแฟกินด้วยเหรอ งานน้อยหรือไง เสียงที่เมื่อได้ยินแทบไม่อยากหันไปมองหน้า มลพิษนอกหน้าต่างว่าแย่แล้ว แบคทีเรียข้างหลังนี่ทั้งไร้ประโยชน์และน่ารำคาญ คีติกาหยิบแก้วกาแฟร้อน หมุนตัวเพื่อเดินออก หูได้ยินอะไรมาเมื่อก่อนหน้า หญิงสาวไม่คิดใส่ใจ ต่อไปอ่ะต้องระวังหน่อยนะ ไม่มีคนคุมกะลาหัวแล้วนี่ คนที่ว่าคืออดีต MD ที่หมดวาระการทำงานและเกษียณตัวเองก่อนวัยอันควร ขอบคุณนะที่เป็นห่วงกัน แต่ฉันก็เป็นห่วงเธอเหมือนกัน แกจะมาห่วงอะไรฉันไม่ทราบ แขนกอดอกเอนตัวพิงผนังด้านหลังอย่างคนไม่รู้สึกทุกข์ร้อน ฉันก็แค่ห่วงว่าสักวัน บรรดาเมียของลูกค้าทีมบี จะแห่มาเยี่ยมสถาปนิกโยถึงที่ทำงานก็เท่านั้นแหละ นางคีแกหมายความว่ายังไง โยสิตากระเด้งตัวออกจากผนัง หน้าเห่อร้อนกับความลับมัดใจลูกค้าเพื่อจบงานของเธอ ยังจะต้องให้พูดตรงตัวอีกเหรอคะคุณสถาปนิกโยชิ ประโยคดังมาก่อนเจ้าตัวของมนมีนาปั่นประสาทให้ฝ่ายนั้นร้อนตัวจนแทบไหม้ หรืออยากจะเปิดตัวจ๊ะ แต่จะเปิดตัวใครดีอะ เพราะรอบตัวเธอก็มีแต่พวก มีเมียแล้วทั้งนั้นน่ะ พูดรอยหน้ารอยตาใส่ อิหมิง อุ๊ย ไม่เอาไม่เอานะคะไม่เรียกเพื่อนแบบนี้สิเพื่อนโยชิ เธอยื่นหน้าเข้าไปใกล้อีกระดับ พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะมีแต่พวก เมียเก็บในละครเท่านั้นแหละเขาทำกันน่ะหรือว่า เธอชอบดูเหรอ อินนี่ โทสะพุ่งขึ้นหน้ายังไม่ทันได้ยั้งคิดวาดวงแขนขึ้นสูงหวังจัดการคนปากดีเต็มแรง ว้าย โยสิตายังไม่ทันได้ทำดังความโมโหน้ำกาแฟร้อนหกลงพื้นกระทันหันจนกระเด็นลวกขาเรียวสองสาวทีมเอมิได้สะทกสะท้านเพราะต่างใส่กางเกงยีนขายาวกันทั้งคู่ผิดกับโยสิตาที่ใส่กระโปรงสั้นเหนือเข่าตามสไตล์สาวเซ็กซี่ ขอโทษนะฉันตกใจนะหมิงแกไปเรียกป้าแม่บ้านมาให้ทีสิ คนถูกไหว้วานโค้มมุมปากลงอย่างสาแก่ใจก่อนเดินออกไป แกทำอะไรไว้กับฉันจำไว้ละกัน เธอเคยทำอะไรไว้กับฉัน ฉันก็จำไม่ลืมเหมือนกัน สายตาดุก้าวของหญิงสาวที่ทั้งออฟฟิศมองว่าเธอไร้เขี้ยวเล็บพิษสงจ้องเขม็งไม่วางไปยังเพื่อนร่วมคณะที่กลายมาเป็นเพื่อนร่วมงานไม่มีสักนิดในจิตใจที่คิดเกรงกลัวฝ่ายตรงข้าม โยสิตากระทืบส้นเท้าเสียงดังเดินผ่านประตูไปยังห้องน้ำคีติกายกแก้วกาแฟร้อนที่ยังเหลืออยู่เกือบครึ่งดื่มอย่างใจเย็น เพียงครู่มนมีนาจึงเดินกลับมาหาอีกครั้ง แจ้งว่าอีกสักพักป้าแม่บ้านจะตามมาเพราะติดภารกิจจัดเตรียมห้อง MD คนใหม่ที่เพิ่งจะมาเริ่มงานวันนี้ นางโยมันไปแล้วเหรอแก สันดานไม่เคยเปลี่ยน ฉันนะอยากจะแฉให้พวกอีทีมวิศวะหน้าหม้อมันรู้กำพืชจริงๆ เวลาเห็นพวกมันเรียกน้องโยชิครับน้องโยชิขา จะอ้วก ตอนเรียนเพื่อนเรียกนางโยอีโยพอเข้าทำงานเพิ่มคำสร้อยต่อท้ายเป็นโยชิทำอย่างกระดาราเข้าวงการ น่ารักตายห่าแหละ อย่าไปยุ่งกับนางเลย คีติกาว่าพางล้างแก้วกาแฟในมือคว่ำเก็บ จ้า แม่คนดีที่หนึ่งของทีม A เอ๊ะ หรือว่าฉันควรมีคำต่อท้ายชื่อมั่งดีวะ จะได้ดูน่ารักน่าหยิกแบบหมิงมี่อะไรอย่างเงี้ยดีป่าวะ น่ารักตายห่าแหละ คีนี่ฉันเพื่อนแกเพื่อนแกฮัลโหล คีติกายิ้มให้เพื่อนที่ยืนวางท่าเท้าเอวถลึงตาเขียวใส่ ไปเตรียมตัวเหอะวันนี้มีประชุมใหญ่ไม่ใช่เหรอ พร้อมตั้งแต่เมื่อวานเลยยะ แล้วขาแกเป็นไง หายดีแล้วเหรอ ใช่ไม่ปวดแล้ว แล้วหมอได้นัดไปเช็คอีกไหม นัด คำตอบสั้นพางหลุบตามองข้อเท้าตัวเองใช่มันดีขึ้นมากหายสนิทเหมือนไม่เคยบาดเจ็บนับว่าคนรักษาเก่งไม่เบา ดี ไปคราวนี้ก็ให้หมอเช็คสมองด้วยเลยนะว่าสามารถพัฒนาเพิ่มความเร็วได้มากกว่านี้ไหม ได้ทีเจ้าหล่อนเอาคืนบ้าง ปลายปีฉันจะกรอกแบบประเมินเพื่อนร่วมงานในทีมว่าไม่มีประสิทธิภาพดีกว่า เฮ้ยไม่ได้นะเว้ยฉันมีแผนเอาโบนัสไปปิดคอนโดนะอย่าหอยทากได้ยินไหมเนี่ยกลับมาก่อน คนแกล้งเพื่อนเดินหูทวนลมตรงไปยังโต๊ะทำงานของตัวเองก้มมองโทรศัพท์มือถือพบว่าเป็นเบอร์ของโรงพยาบาล วันนี้ครบกำหนดตามนัด ไม่ไป สมองทวนคำกับตัวเองในเมื่อข้อเท้าหายจนไม่หลงเหลืออาการคงไม่จำเป็นต้องไปอีก หลังนั่งทำงานไปได้เพียงชั่วโมงเศษคงเดชจึงโทรตามให้รุ่นน้องทีมตนเองตามขึ้นไปเจอยังห้องประชุมใหญ่วันนี้วาระการประชุมที่สำคัญคือแนะนำ MD คนใหม่ของบัญญัน พนักงานทุกคนคาดหวังว่าทายาทคนใหม่ที่มาสารงานต่อนี้จะคมในฝักไม่แพ้กิจจาหรือถ้ามากกว่ายิ่งดี พนักงานจากแผนกต่างๆทยอยออกจากลิฟต์บนชั้น 15 ทีม A เดินลังท้ายคนกลุ่มใหญ่เข้าไปในห้องประชุมตาเพลิงของโยสิตาส่งมาเผาสองเพื่อนสนิทซึ่งเพิ่งมีปากเสียงกันไปเมื่อชั่วโมงก่อน คี เกตดูตานางโยสิ จ้องพวกเราซะ กลัวไม่รู้หรือไงวะว่าเกลียดกัน มนมีนากระซิบข้างหูคนสนิทหลังหย่อนก้นนั่งลงเก้าอี้ อย่าไปสนใจเลย แต่เมื่อกี้ในแผนที่อ่ะแกแม่งเด็ดมากอ่ะ เด็ดอะไร คีติกาถามกลับเรื่องอะไรกันที่น่ายกย่อง ก็ที่ทำกาแฟหกไง ฉันตกใจจริงๆ หญิงสาวตอบสีหน้าราบเรื่อยเหมือนกับอารมณ์ในตอนนี้ เชื่อตายแหละ เลิกคุยได้แล้วเขาเริ่มประชุมกันแล้ว คนไม่เชื่อรีบปิดปากเมื่อมองตามใบหน้าคีติกาซึ่งพยักพเยิบไปยังหน้าห้องประชุม ร่างประธานบอร์ดบริหารเดินเข้ามาเปิดการประชุมเสียงพูดคุยในห้องสงบลงอัตโนมัติทุกคนต่างอยากรู้ว่าใครกันที่จะขึ้นมาเป็นเจ้านายคนใหม่ของบัญญัน ไม่เคยมีข่าวประกาศออกมาล่วงหน้าหรือแม้กระทั่งข่าวหลุดรั่ว หลายคนต่างคาดเดาไปต่างๆนานาจริงหรือไม่จริงในวันนี้คงได้รู้กัน เทียนเทพประธานในการประชุมวันนี้เปิดเรื่องผลการประกอบการน่าพอใจอีกทั้งโปรเจกต์อันสร้างชื่อเสียงให้กับบริษัทหลายโครงการหนึ่งในนั้นคือโครงการ Believe More ซึ่งโครงการที่กล่าวมากว่าครึ่งและเป็นโครงการระดับหมื่นล้านล้วนเป็นผลงานของทีม A ทั้งสิ้น เสียงตบมือจากทีมอื่นและพนักงานทุกคนดังก้องห้องประชุมความยินดีและภาคภูมิใจปรากฏอยู่บนใบหน้าของทุกคน ยกเว้นเพียงคู่ปรับตลอดกาลที่ไม่เคยนึกยินดีกับใครอยู่แล้วตามนิสัยตั้งแต่ไหนแต่ไรมา สิ้นเสียงตบมือเทียนเทพจึงเข้าเรื่องแนะนำ MD คนใหม่เขาไม่เอ่ยชื่อบุคคลท่านนั้นโดยให้เหตุผลว่าฝ่ายนั้นอยากมาแนะนำกับทุกคนด้วยตนเอง ทว่าทันทีที่ร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีเข้มเดินพ้นประตูเข้ามาในห้องคีติการีบตวัดหน้าไปหามนมีนาทันที มิง เจ้าของชื่อนิ่งชาเหมือนโดนสาปในตาสะท้อนภาพบุรุษคุ้นตาที่ตอนนี้มาหยุดยืนอยู่ด้านข้างเทียนเทพ สวัสดีครับ ผมโลมสาครเวช ยินดีที่ได้พบทุกคนนะครับ เสียงกังวานนั่นก้องดังและชัดถ้อยคำ ตาคมกวาดมองหน้าทุกคนและไม่หยุดอยู่ที่สองสถาปนิกสาวทีม A ซึ่งเป็นรุ่นน้องของตนในมหาวิทยาลัยเดียวกัน ตลอดการประชุมโลมสร้างความประทับใจและความเชื่อมั่นให้กับพนักงานไม่น้อยสังเกตจากแววตาเปล่งประกายของทุกคน ยกเว้นมนมีนาที่เอาแต่หลุบต่ำมองมือของตัวเองและของเพื่อนสนิทที่กำมือเธอเอาไว้ใต้โต๊ะ เกือบ2 ชั่วโมงของการประชุมอันแสนอึดอัดเสมือนภายในห้องมีออกซิเจนเหลือน้อยลงไปทุกทีจนไม่พอจะหายใจเข้าไปให้ทั่วท้องได้ แกรู้เรื่องนี้มาก่อนหรือเปล่าหมิง เมื่อจบการประชุม คีติการีบดึงตัวเพื่อนสนิทมายังห้องสมุดของบริษัท ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ ฉันออกมาจากบ้านสาครเวชตั้งแต่เรียนจบแล้วนะ แล้วแกตัดใจจากเขาได้แล้วใช่ไหม คีติกาถามอย่างตรงไปตรงมา ความสนิทอันยาวนานไม่จำเป็นต้องอ้อมค้อมให้มากความ คนฟังพยักหน้าหากยังคงไม่กล้าสบตา คนอย่างเขาอ่ะไม่สนใจผู้หญิงที่มีแต่ตัวอยู่แล้ว อีกอย่าง เขาก็มี คำหายไปในลำคอไม่อยากเอ่ยต่อให้เจ็บปวดกับความเป็นจริงมากไปกว่านี้ มือบอบบางเอื้อมไปจับมือนิ่มที่ยังสั่นเล็กๆ ทนไหวเหรอมิง ถ้าต้องเห็นเขากับอีกคนน่ะ ฉันโตแล้วนะคี วันนี้ฉันก็แค่ตกใจเท่านั้นแหละ อีกอย่างเขาเป็น MD นะ ไม่ได้มานั่งโต๊ะทำงานติดกันซะเมื่อไหร่ โอกาสที่ต้องเผชิญหน้ากันเดือนละครั้งยังถือว่ามากไปเสียด้วยซ้ำ ก็ให้มันเก่งจริงอย่างที่ป่าพูดเถอะ รักแรกไม่ใช่หรอ แค่ puppy love น่ะ อยู่ในรั้วบ้านเดียวกันมาตั้งแต่เด็ก ฉันคง หวือหวาตามประสาวัยรุ่นโสดอะ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วแกไม่ต้องห่วงหรอกนะ คีติกาพยักหน้ารับ ทั้งที่เห็นยิ้มของเพื่อนยังคงฝืดขมชัดเจน รั้วบ้านเดียวกัน เธอเข้าใจก็วันนี้ ในวันที่เธอกำลังอยู่ในรั้วบ้านเดียวกันกับใครคนหนึ่ง ที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาเป็นคนเดียวกันกับชายคนหนึ่ง ที่เธอซ่อนเร้นเอาไว้ในหัวใจหรือไม่ ทั้งวันในแผนกทีม A มีเพียงความเงียบ ไร้คำพูดคุยเฮฮาอย่างเคย อีกทั้งหลังจบการประชุมคงเดชและบุญพิทักษ์พร้อมกับวิศวกรมีไปประชุมกับลูกค้าถึงโปรเจกต์ใหม่ที่ใกล้เซ็นสัญญากันในเร็ววันนี้ จวบจนท้องฟ้ามืดลง นาฬิกาบนผนังบอกเวลาทุ่มตรง คีติกาจำต้องกลับก่อน เพราะไม่อยากให้ตวงจิตอยู่บ้านเพียงลำพัง และไม่รู้ว่าคุณท่านทั้งหลายในเรือนใหญ่จะหาเรื่องเรียกตัวไปอีกไหม ส่วนมนมีนาขออยู่สะสางงานต่ออีกสักพัก เพราะงานโครงการเดอะวันของนุชนาถในการดูแลของเธอ ยังมีแก้ไขเพิ่มเติมตามคอมเมนต์ของคงเดช แม้เป็นห่วงเพื่อนรักเพียงใด แต่คงต้องตัดใจ เพราะคนสูงวัยที่บ้านนั้นสำคัญกว่า หัวค่ำวันนี้การจราจรบางตาลงไปมาก แต่ไม่ถึงกับคล่องตัวทำให้ขับรถมาถึงบ้านเร็วกว่าที่คิดไว้ รถเก๋งมือสองจอดเข้ายังลานดินใต้ต้นมะม่วงใหญ่ ลมพัดจากริมแม่น้ำกระทบกายทันทีที่ลงจากรถ คีติกาเงยคอขึ้นมองฟ้าด้วยกลัวว่าฝนจะกระหน่ำตกลงมาอีก ป้าตวงสวัสดีค่ะ เข้ามาในบ้านได้ หลังวางกระเป๋าสะพายและของในมือ เธอไม่ลืมเคารพบุพการีที่กำลังยกชามแกงไตปลามาวางบนโต๊ะ หิวหรือยังลูก จะกินข้าวเลยไหม ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ค่ะ คีขอไปอาบน้ำก่อนดีกว่า แต่ถ้าป้าตวงหิว กินก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องรอ ป้ายังไม่หิวเท่าไหร่หรอก รีบไปอาบน้ำอาบท่า เดี๋ยวกับข้าวจะเย็นซะหมด ตวงจิตว่าพลางหยิบฝาชีหวายถักมาคุมสำรับอาหาร ถ้าไม่หิวจนทนไม่ไหว นางมักรอกินข้าวเย็นพร้อมกับหลานสาว การได้พูดคุยกันในมื้อสุดท้ายของวันทำให้เจ้าตัวรู้สึกดีและไม่เดียวดาย คีติกาเสมือนเป็นดั่งลูกสาวของนางไปแล้ว เพราะทันทีเมื่อหญิงสาวพ้นท้องมารดาออกมา หน้าที่การดูแลทั้งหมดตกอยู่กับตวงจิต ส่วนตรึงตราพักฟื้นร่างกายไม่ถึงอาทิตย์ ลูกยังไม่ทันได้ดื่มน้ำนมจากอก เจ้าตัวก็ออกจากบ้านหายหน้าหายตาไป โชคดีที่ในตอนนั้นแจ่มใสผู้เป็นยายของเด็กหญิงยังมีชีวิตอยู่ จึงช่วยเลี้ยงดูเบาแรงคนทำงานโรงงานอย่างตวงจิตไปได้บ้าง ไหนจะบรรดาหญิงรับใช้เก่าแก่ของตั้งชินคุป ซึ่งตอนนี้ก็ล้มหายตายจากกันไปหมด ต่างช่วยกันอุ้มชูเด็กสาวจนเข้าวัยประถม เกือบครึ่งชั่วโมงในการทำธุระส่วนตัว หญิงสาวพยายามเร็วอย่างที่สุดแล้ว ด้วยว่ากลัวผู้เป็นป้าจะหิ้วท้องรอจนเป็นลมซะก่อน ร่างเล็กในชุดนอนแขนสั้น กางเกงขาสามส่วน เดินลงบนไดไม้มา ทว่าก่อนจะถึงตีนบันไดขั้นสุดท้าย เท้ากับชะงักแทบก้าวไม่ออก ดวงตาเบิกกว้าง กับบุรุษในชุดเสื้อเชิ้ตสีครีมพับแขนขึ้นเหนือข้อศอก และกางเกงสแล็กสีดำที่นั่งอยู่บนชุดรับแขกไม้สีเข้ม ตรงข้ามชายหนุ่มคือป้าของเธอ คุณหมอ อ้าว ลงมาพอดีเลย คุณหมอมาหาคีนะลูก เปลือกตากระพริบปริบๆไล่ความตระหนกและเก็บอาการตื่นเล็กน้อยในหัวใจ เชิญคุณหมอตามสบายนะคะ ป้าขอตัวไปอาบน้ำสักครู่ สิ้นคำตวงจิตเดินหายขึ้นไปชั้นสอง และปล่อยให้หลานตนเองอยู่กับแขกยาม2 ทุ่มเพียงลำพัง สวัสดีครับ ค่ะ เชิญนั่งก่อนสิครับ น่าตลกชะมัดที่แขกกลายเป็นคนเชิญเจ้าของบ้านให้นั่ง ต้องเป็นเช่นนี้เพราะความรู้สึกประหลาดใจยังคงอยู่จนวางตัวไม่ถูก คีติกายอบตัวลงบนเบาะนิ่มของเก้าอี้ไม้ ตรงหน้าของชายหนุ่มคือแก้วน้ำมะตูมที่ป้าของเธอนำมาเสิร์ฟเอาไว้ให้ คุณหมอมีธุระอะไรกับคีเหรอคะ วันนี้เรามีนัดกัน คะ ตาแก่งใต้แว่นสายตาแคบลงกับความสงสัยของเธอ นี่เธอลืมจริงหรือแกล้งกันแน่ ผมเห็นคุณไม่ไปตามนัดที่โรงพยาบาล ผมเลยมาหา คนไข้ไม่ไปหาหมอ หมอเลยต้องมาหาคนไข้เสียเอง เป็นอย่างนี้ก็ได้เหรอ เธอรู้สึกว่ามันเกินกว่าคำว่าปกติไปมาก คือ ขอโทษค่ะ คงไม่มีคำใดเอ่ยได้นอกจากคำนี้ ใบหน้าคีติกาแดงระเรื่อปัง หลุบสายตาคมกริบที่มองมา ภายใต้สีหน้านิ่งเฉยของไดดานุ อยากรู้เหลือเกินว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ยกขาขึ้นมาครับ แต่คีหายดีแล้วนะคะคุณหมอ เสียงเล็กปฏิเสธซ่อนความสั่นเครือเอาไว้ เขารู้และทำให้อยากทำหน้าที่หมอแสนดีตรงนี้นานๆ คนไข้ทุกคนก็พูดแบบนี้กันหมด ถ้าไม่จำเป็นหมอก็ไม่อยากนัดหรอกนะครับ แต่เพราะมันจำเป็น คนไข้ไม่ใช่หมอ รู้เหรอครับว่าข้างในข้อเท้าหายดีแล้วจริง คนไข้เก่งกว่าหมอมีเยอะ รวมถึงคนตรงหน้านี้ก็อีกหนึ่ง ยกขาขึ้นมาครับ เขาพูดอีกครั้งแล้วตบไปที่หน้าขาตัวเองเบาๆ คนดื้อจนใจจะแย้งต่อ เล่นมาถึงบ้านกันขนาดนี้ ถ้ายังดื้อป้าตวงของเธอได้ดุเอาอีก ขาเรียวข้างที่เคยบาดเจ็บยกขึ้นวางอย่างเกรงใจ ลงบนหน้าขาคุณหมอตามคำสั่ง ความปังจากใบหน้าตอนนี้เริ่มลามไปยังใบหู ไดดานุจับข้อเท้าขึ้นเล็กน้อยและพินิจ ต้องตรวจละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ โอ๊ย คีติการร้องเสียงเบา เมื่อนายแพทย์หมุนเท้าของเธอ เขาไม่ได้ใช้ความรุนแรง ทว่าการหมุนไปมาทำให้ไปโดนในจุดที่ยังมีอาการเจ็บอยู่ ไหนว่าหายดีแล้วไง ก็คุณหมอเล่นหมุนแบบนั้นน่ะ ทีนี้รู้หรือยัง ว่าทำไมต้องกลับมาให้ผมเช็คอีกครั้ง ช้อนตาตำหนิส่งให้ เพื่อแค่คำพูดเธอจะยังไม่รู้สึกตัว ไดดานุวางเท้าลงบนพื้น เกรงอยู่แล้วยิ่งมีอาการเคอะเขินมากขึ้นไปอีก ยาที่ผมให้หมดแล้วใช่ไหม ค่ะ ทานยาในถุงนี้ให้หมด ระหว่างนี้คุณยังเดินได้ปกติ แต่งดวิ่ง เพราะถ้าวิ่งคุณจะเจ็บแบบเมื่อกี้ ถุงกระดาษหนาสีขาวด้านในบรรจุซองยาถูกหยิบมาวางบนโต๊ะไปพร้อมกับคำเตือน เมื่อมาคิดดูระหว่างนี้ เธอไม่ได้วิ่งหรือใช้ข้อเท้าหนัก มีเพียงแค่เดินกับขับรถไปทำงานเท่านั้น จึงทำให้คิดเองเออเองว่าอาการหายเป็นปกติแล้ว พอเท้าโดนควงเป็นสว่านถึงกับร้องลั่นอย่างที่เห็น ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวคีเดินไปส่งค่ะ ผมยังกลับไม่ได้ ทำไมเหรอคะ คุณยังไม่ได้ชำระค่ารักษา ไดดานุขยับแว่นสายตาเล็กน้อยให้เข้ากรอบหน้า ถ้าอย่างนั้นคุณหมอรอสักครู่นะคะ ฉันขอไปหยิบกระเป๋าตังค์ก่อน ไม่ต้องหรอกครับ นัดตวงจ่ายให้ผมแล้ว ไม่ได้ค่ะป้าตวงจ่ายไปเท่าไหร่คะ คีติกาขมวดคิ้วเข้าหากัน นึกตำหนิคนเป็นป้า เงินเดือนไม่มากมาย ยังมาเดือดร้อนแทนหลาน น้าตวงจ่ายเป็นข้าวเย็นวันนี้ คะ แต่กับข้าวที่นี่ คุณหมอคุยธุระเสร็จแล้วเหรอคะ ตวงจิตลงมาจากชั้นสองในชุดเสื้อยืด ท่อนล่างเป็นผ้าถุงลายดอก ใบหน้าปะแป้งเย็นขาวสไตล์คนแก่ที่เตรียมจะเข้านอน ครับน้าตวง อย่างนั้นก็ไปกินข้าวเย็นกันค่ะ 2 ทุ่มกว่าแล้ว หิวกันแย่แล้วแหละ คนสูงวัยกว่าพูดพลางเดินนำไปยังโต๊ะอาหาร มือเปิดฝาชี ปากแจ้งเมนูบนโต๊ะ ที่วันนี้มีแกงไตปลา หมูหวานและผัดหน่อไม้ใส่กุ้ง คุณหมอพอจะทานได้ไหมคะ ได้สิครับ เมนูพวกนี้เมื่อก่อนยายแจมก็ทำให้ผมกินบ่อยๆ รสมือลูกกับแม่คงไม่ต่างกัน คีติกาทำหน้าที่ตักข้าวสวยสีเขียวอ่อนลงจานส่งให้คุณหมอ ข้าวสวยใบเตยเหรอครับ ใช่ค่ะ หรือคุณหมออยากได้ข้าวขาวคะ เดี๋ยวป้าหุงให้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่เป็นไรครับ ผมแค่ดีใจที่ได้กิน ตั้งแต่แจ่มใสป่วยหนักจนต้องหยุดงานเป็นแม่บ้านในเรือนใหญ่ เขาก็ไม่เคยได้กินข้าวสวยผสมน้ำใบเตยหุงให้กินอีกเลย ถ้าดีใจก็ทานเยอะๆนะคะ มื้ออาหารเย็นในยาม 2 ทุ่มครึ่งเริ่มขึ้นภายใต้บทสนทนาระหว่างตวงจิตกับไดดานุ แต่มักเป็นป้าของเธอที่ชวนหมอหนุ่มคุย ส่วนคีติกานั่งกินอย่างเงียบเชียบและเนิบช้ากว่าเดิม ต้นตอมาจากนายแพทย์ที่โผล่มาแบบฉุกเฉิน บรรยากาศสบายๆ สายลมธรรมชาตินอกหน้าต่างพัดโชยมาพากลิ่นดอกไม้กลางคืนเข้ามาด้วยทำให้หญิงสาวนั่งฟังเสียงถามไถ่ของทั้งสองได้อย่างไม่น่าเบื่อ หรือเพราะเธอกำลังอยากรู้เรื่องของเขากันแน่ ในคืนนี้ทำให้เธอได้รู้ว่าไดดนุจะค้างที่เรือนใหญ่ ตวงจิตยังบอกด้วยความหวังดีในแบบผู้ใหญ่ว่าอยากให้เขากลับมาอยู่บ้านนี้เพราะคุณหญิงพาผู้เป็นแม่นั้นอายุมากขึ้นทุกวันสังขารโรยราตามวัยหากได้ลูกชายกลับมาอยู่ดูแลคงดีไม่น้อย ไดดนุเพียงยิ้มรับหากไม่มีคำตอบและความเห็น อย่าเพิ่งกลับมาเลยได้โปรดรอให้เธอและป้าย้ายออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า คุณหมอจะกลับแล้วเหรอคะ ตวงจิตถามเมื่อไดดนุลุกจากเก้าอี้กินข้าวแล้วกำลังจะเอ่ยปากขอตัวด้วยเวลานี้3 ทุ่มกว่าเข้าไปแล้วรสชาติอาหารแสนอร่อยผสมกับความเพลิดเพลินของบรรยากาศบ้านเล็กท่ามกลางสวนผักผลไม้อีกทั้งตวงจิตเป็นผู้สูงวัยที่คุยสนุกคนหนุ่มจึงมองข้ามเวลา อีกใจนึกอยากแกล้งใครบางคนที่เอาแต่ก้มหน้าก้มตามองจานข้าวตนเอง ถ้านั่งอีกสักชั่วโมงเธอคงคอเคล็ด ครับ ผมมารบกวนเวลาพักผ่อนมากแล้ว รบกวนอะไรกันล่ะคะ คุณหมอรอนาสักครู่นะคะน้าขอฝากแกงไตปลาไปให้ที่ตึกใหญ่ด้วยค่ะ ไม่รอฟังคำตอบนางรีบหมุนตัวเดินปรี่เข้าไปในครัวตวงจิตเป็นคนทำอะไรคล่องแคล่วแม้รูปร่างอวบใหญ่ต่างกับหลานสาวอยู่มากซึ่งไม่รู้ว่าคีติกาได้เชื้อความเฉยมาจากใครกัน ขี่ไปส่งคุณหมอทีนะลูก ค่ะป้าตวง รับปากพางเอื้อมมือไปหยิบกล่องที่ด้านในใส่แกงไตปลารสจัดจานเอาไว้ ก้อนเนื้อกระทบโพงอกเธอต้องอยู่ลำพังกับเขาต่ออีกหรือนี่ ผมลานะครับน้าตวง สวัสดีครับ นางรับไหว้แล้วยืนมองสองชายหญิงเดินออกประตูไป ถ้าเป็นอย่างที่ป้าคิดก็คงดีนะคี อยากให้เป็นเช่นนั้นเหลือเกิน คนสูงวัยยิ้มให้กับภาพตรงหน้า นางเลี้ยงดูหลานสาวสั่งสอนให้เติบโตมาอย่างเป็นคนมีความคิดเฝ้าส่งเสียให้มีความรู้ประดับชีวิตภายภาคหน้าจะได้ไม่ลำบากทำงานใช้แรงงานเหมือนตน และสิ่งหนึ่งที่ตนอยากเห็นมากที่สุด หลานรักคนนี้มีคู่ครองที่ดี